พุทธภาวะ โดย ไชย ณ พล จัดทำโดย มูลนิธิอุทยานธรรม เลิกอิจฉาริษยาจึงอาจหาพุทธวิถีเจอ เหล่าธรรมชน สิ่งหนึ่งซึ่งปิดกั้นมนุษย์จากความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม สิ่งหนึ่งนั้นคือ ตัวอิจฉาริษยา ความอิจฉานั้นสะท้อนมาจากการดูหมิ่นตนเอง เมื่อดูหมิ่นตนมากเข้า จะฉายออกมาเป็นความอิจฉาคนที่ได้ดีกว่าตน นั่นคือตัวกั้นโอกาสที่จะได้ดีอย่างเขา หรือดีกว่าเขาบ้าง เมื่อรื้อฉากอิจฉาริษยาทิ้ง โอกาสจึงปรากฏแก่ตน หากยินดีกับความดีของคนอื่นด้วย โอกาสในการเป็นอย่างดีกว่าจึงปรากฏ เมื่อเป็นเช่นนี้ ใหญ่เล่าจะไม่รีบถอดม่านมืดนี้ออกเสียจากจิตใจโดยทันใด เมื่อฉีกม่านอิจฉาริษยาขาดสูญแล้ว การวิพากษ์วิจารณ์นินทาก็จะหายไปเกือบสิ้นด้วย จิตใจจักปลอดโปร่ง พอที่จะพบพุทธวิถีได้